คันนี้ผมโชคดีมากๆนะครับที่เจ้าของเก่าบังเอิญแต่งเป็นสไตล์เดียวกับเรานะครับที่โอ้โหเห็นแล้วหลงรักเลยนะครับแล้วก็บอกเลยว่าพี่จอดที่นี่นะครับเพราะว่าผมต้องการสเปคนี้อยู่แล้วนะครับกับเจ้า Accord G สิบ หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับนี่ลิ้นหน้ามีการติดตั้งมาเรียบร้อยนะครับเป็นงานคาร์บอนเคฟลาแท้สวยๆเนียนๆนะครับยังไม่หมดล้อแม็กมีการเปลี่ยนมาด้วยนะครับเลือกใช้ของยี่ห้ออะไรนะโอ้ยล้อแม็กแซนเหรอ อันนี้เป็นล้อแท้นะขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับ สีดำเงา ผมว่ารถสีขาวใส่ล้อดำก็ดูเท่ดีนะ ไฟสเกิร์ตเป็นงานคาร์บอนเคฟลาแท้เช่นกันนะครับ นี่ก็ได้สปอยเลอร์หลังนะครับที่เจ้าของเก่าติดตั้งมาเรียบร้อยนะครับ ด้านล่างนี่ดิฟล่างนะครับ มีการใส่งานคาร์บอนเคฟลาแท้มาเช่นกัน โอ้โห ลงตัวเลยเนาะ มาพร้อมปลายท่อคู่แบบนี้นะครับ ภายในคันนี้หรูหรามากนะครับ ได้ตัวโทนครับ เป็นสีดำแบบนี้มา ปรับไฟฟ้านะครับ จอกลางนี่นะครับ ก็เป็นตัวระบบ built-in มาให้จากโรงงาน สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับมาดูเลขไมล์ดีกว่านะครับ คันนี้วิ่งมาเพียง เก้าหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆว่าไง ก็ถือว่าเอ่อยังไม่ถึงแสนกิโลนะครับ หลักหมื่นอยู่ก็ยังสบายใจนะ เพราะว่าเจ้าของเขาใช้ไม่เยอะนะครับ ผมมีมานำเสนอหนึ่งคันนะครับ ในราคาขายเพียง แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญออกรถง่ายๆเพียงบาทเดียวแล้วก็จัดไฟแนนซ์เต็มนะครับ แล้วก็ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปีด้วยนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้ ผมมีบริการไฟแนนซ์ให้ทุกที่ทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับ และสุดท้ายซื้อต้นตาลต้องได้ รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆแน่นอน